บคุณโมนาล่ะคะขอบคุณโมนาอุ้ยโมนาขอบคุณนิ้เแม่ขอบคุณโมนามากนะครับพีจ้งขอบคุณโมนาอุ้ยขอบคุณพี่รักก็เช่นเด็ขอบคุณคุณโมนามากนะครับขอบคุณน้องโมนาขอบคุณน้องโมนามากเลยขอบคุณต้อมหนูค่ะขอบคุณครับขอบคุณเทพขอบคุณพี่เทพมากเลยครับขอบคุณโมนา ขอบคุณพิเศษมากเลยครับขอบคุณพิเศษมากเลยครับตั้งคุณสามสามขอบคุณพิเศษมากคุณสขอบคุณขอบขอบครับแอบขอบเร็ครับแอบขอบรวเลยน้อขอบคุณน้องปั๊บส้มนะคะขอบขอบเร็วขอบขอเร็วขอบขอบแอบขอบขอบขอบน้องเอาไม่มีใครเปิดเพลงเลยอ่ะเขียิเปิดเพลงดอกกุหลาบดอกกุหลาบเร็วดอกกุหลาบเร็วดอกกุหลาบเร็วแกด้รเพลงด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยหนึ่งนาทีบางนาเป้าหมาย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  จังยังจังอีกจังอีกจังต้นยังอีกยังอีกโคตรติดโคตรสู้สู้โคตสู้สู้สาวพี่ขอบพี่เขาจอกเขาใจประธานประธานน้ำน้ำประธานยัไงต้องประธานไปเลยประธานพี่จีอาพี่จีอาลุยลุยลุยใช่ไปลุยใช่ไปลุมนลุมนลุยลุมนลุยทุกคนมีแก้วกุหลาบนะ ลุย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 อ่าภารกิจสามเบลี่เบลี่เบลี่เอาเอาสามคะแนนนับถอยหลังสองวิหนึ่งวิเบลี่ลุยเบลี่ลุยสามคะแนนสามคะแนนเบลี่ลุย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 เทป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 เฝ้าแล้วพีเอา,ามาแล้วนี่ต้องขับต้องแถบแถบพี่นี่แหละอ่าพี่ลุยเสียงโอ้เสียงหมือนแพะเลยเนาะต้องแถบแถบาง เสียงพี่นิกกี้คนอื่นบเอเธอฉันไม่สามารถเบาเฉกเองได้ผมได้ยินเสียงพี่เกี้กดเนี่แหละโอ้โหขอบคุณที่โอดอุ้ยฉันตงสู้แล้ววันนี้นั่งสนุกการเฉยเโกสมันว่าไงฟังเพลงเทตรงมาเมาโมนงาเลอดพเคเทปตรงมาเผื่อเทปบินวาไงเข้าใจไหมทุกคน่เมดเทปตรงมาเทปตรงมาเทปตรงมานี่กก้อยาใกล้ เอ้ข้าวหลามมั้ยังไงดีละก๊อตใช่นี่ขี่อยากไทยเทพจงมาอ้ยขอบคุณสุสุกัญญามากครับขอบคุณสุกัญญาครับผมสู้ๆดูตรงนี้เราเล่นนี่เราแข่งสี่ช่องใช่ป่ะอ่าฮะสี่ช่องทีมกันพี่ทีมทีมกันพี่ทีมทีมเป็นพี่ทีมใช่อุ่ยิก๊อตฟังเคซี่นำพี่แล้วว่าก๊อตอย่าไปยอมอย่าไปยอมพวกเราอย่าไปยอม ใช่เราฝ่ายชายครับเราฝ่ายชายพี่อย่าไปยอมพี่ไนยพรอย่าไปยอมอย่าไปยอมยอมได้ไงเราเราฝ่ายชายพี่เราฝ่ายชายพี่ปันพี่ปันเลือดสูสู้ๆวันดสู้สู้ปัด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 หนึ่งนาทีสุดท้ายพี่โค้ดไปไหนแล้วพี่โค้ดเนี่ยพี่โอย่าไปยอมอย่าไปยอมคุณสุกัญญาคุณอย่าไปยอมนะคุณสุกัญญาคุณสุกัญญาอย่าไปยอมนะอย่าไปยอมอย่าไปยอม MVP ผมเข้ามาแล้วมาเลย MVP ผมอ่ะไปหาจุฑาวิไม่คิ่ใครพูดเองเลยนวะ MVP จัดตอย MVP ผมอ่ะ MVP ผมมาแล้ว MVP พอแล้วพี่จะกี้ MVP จุดมุมบ้างไฟหน่อย MVP พี่จะกี้จิงๆตลอดอย่าให้พี่เอามาใต่งมหอยหรือต้องไใ่ขึ้นไหล่เลย่ะพี่กน่พี่จริงจัตลอดพี่ตานๆ คนช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยค่ังอุ้ยใช่แล้กคนได้พี่ขอต้องมาบ้งพี่ขอผิดตงอนะพี่ขอไม่ติดนะดยังังเขาแ่งกันมาขอโทษขอโทษสองสาวด้วยนะครับขอบคุณ MVP ขอบคุณ MV p มวีลูกบอลเอมลูกบมด้เดี๋ยวนะเขาแบบงปใครเดมเลิฟลิบบี้ ไม่ใช่ไม่เป็นอย่างเดียวพี่กุ้งไม่สูญน่น่คุณเลยมขอบคุณเอมีทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่เลิฟครับขอบคุณพี่พี่ผมลงก่อนนะเพราะผมต้องไปพังพระสวดแล้วอะไรมาอ่พึ่งได้ไม่พึ่งไม่ได้ผมชนะแล้วผมผมชนะแล้วผมก็ต้องไปแล้วแหละมเคลียร์คนได้ทุกที่่ไม่เคลียร์ผมชนะแล้วพี่ชนะนะตทำไมพี่แพ้กั้งีรแหวว่าที่ตรงตาพพี่แพ้แล้วผมกับคุณโต้งชนะแล้ว งานเราบีบเขาพี่เนาะใช่ผมไปฟังครับบ๊ายบายตังคิวนะเคซี่มาอีกอี๋มาแล้วมาแล้วพี่เคซี่มาจับคู่ของผมมามาเราเราจะรังแกผู้หญิงกันพี่เดี๋ยวดกไฟติ้งไฟติ้งตีต่อไปน้องๆเราเป็นแล้วเราสบายแล้วพี่ชายคนนี้ครับผู้ชายผู้ชายโดุนะครับเถ็บเลยเถ็บให้ผมหน่อยเคซี่เราเคยซี่โดนพี่รูุ้นอ่ะเคซี่อยู่ข้างนอก แทบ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 เสียวแทบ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 รทบแอบแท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 บแุบคุบแทบแทบ่บแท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 บบบบคุณ